ทางบริษัท Reckitt ของเรานะครับก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับกับ mission ของทาง UNFPA นะครับร่วมกันกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ทั่วประเทศนะครับที่จะช่วยกันขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ช่วยกันกำหนดอนาคตที่ดียิ่งขึ้นให้กับเยาวชน และก็ผู้หญิงต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับ พวกเราเนี่ยมีความคิดความเชื่อความฝันร่วมกันนะครับ ว่าเราอยากจะทำให้สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ปราศจากนะครับ gender based violence หรือที่เรียกว่าความรุนแรงทางเพศในครอบครัวนะครับ เราอยากจะทำให้สังคมไทยเนี่ย ทุกๆคนนะครับสามารถเข้าถึง knowledge ความรู้นะครับเข้าถึง tools ต่างๆ เครื่องมือต่างๆ ที่จะต้องใช้นะครับจะต้องจำเป็นในการที่จะทำให้เขาเนี่ยมีสุขภาวะทางเพศที่ดีนะครับเราอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ ทุกๆการตั้งครรภ์เนี่ยเป็นการตั้งครรภ์ที่ เกิดจากความรักของพ่อแม่นะครับเป็นการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เด็กคลอดออกมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพมีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วแม่ก็มีความสุขนะครับ เราเชื่อว่า เมื่อ ทางบริษัท Reckitt นะครับ แล้วก็ทาง UNFPA นะครับ แล้วก็ภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับ รวมถึงทางรัฐบาลนะครับ ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับทำงานร่วมกันเนี่ยเป็น Public Private Partnership นะครับ ก็จะสามารถ ทำให้เราสามารถมีพลังนะครับที่จะขับเคลื่อนนะครับโครงการต่างๆนะครับ นโยบายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งกว่าการแยกกันทำงาน เป็นทีละภาคส่วนนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่จะทำให้ ประเทศชาตินะครับ พัฒนาเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราให้ความสำคัญกับเยาวชนนะครับ แล้วก็สร้างสังคมนะครับที่ เป็น safe space นะครับเป็นที่ที่ปลอดภัยให้เขาสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองนะครับ สามารถที่จะแสดงออกนะครับ สามารถที่จะขีดเส้นว่าเขาอยากจะเป็นใคร อยากจะทำอะไรนะครับ แล้วก็ร่วมกันสร้างสังคมที่ดีและยั่งยืนร่วมกันครับ